เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาเราทุกคนมาดูการเตรียมงานมหาพิธีในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีการทำพิธีที่จักรพรรดิเทวาลัย เพื่อเป็นการบูชาตรีเทพแล้วก็เทพไทยเทวาทุกพระองค์รวมถึงพรุ่งนี้จะมีการบวงสรวงองค์ปู่นาคาจักรพรรดิเพื่อเบิกทรัพย์ด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เต็นท์นี้ที่เราทุกคนเห็นเนี่ยนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่เราจะบวงสรวงองค์ปู่นาคาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะเป็นพิธีช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้เราเต็นท์เราพร้อมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเครื่องบวงสรวงยังไม่ลงนะครับ เครื่องบวงสรวงยังไม่ลงนะครับ เนี่ยสวยมากเลย ปกติเมื่อก่อนตรงนี้เราจะไม่เคยใช้เต็นท์แนวนี้นะครับ เมื่อก่อนเราจะเป็นพลับพลายาว แล้วก็เป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าเราเอาออกแล้วเพราะว่าเราต้องเตรียมสร้างเทวาลัยใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจัดเป็นเต็นท์แนวยาวมาแบบนี้นะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ที่เราเห็นครับ จะเป็นปรำพิธีที่เราจะทำพิธีในการบูชาเทวดาพระเคราะห์แล้วก็บูชาเทวดาทั้งตรีเทพทั้ง 3 พระองค์ เพราะว่าทั้ง 3 พระองค์พระพฤหัสพระราหูแล้วก็พระเสาร์ทั้ง 3 พระองค์นี้มีผลกับดวงชะตาของทุกคนแน่นอนนะครับอ่ะพรุ่งนี้เราจะมาทำพิธีอยู่ตรงนี้กันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นพิธีตอนเช้านะครับ อันนี้โยงสายสิญจน์เรียบร้อยสายมงคลเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่พิธีเราพรุ่งนี้จะมีอยู่ 3 ตำแหน่งที่เราจะทำพิธี ตำแหน่งแรกก็คือตรงด้านหน้าขององค์ประถมเทพนั่นคือองค์พระพิฆเนศนั่นเองนะครับ เพราะว่าต้องบูชาพระองค์ก่อน ตัวอาจารย์กับท่านพราหมณ์ก็จะทำพิธีอยู่ด้านในนะครับ เสร็จจากด้านในเสร็จเรียบร้อย ก็จะย้ายมาทำพิธีตรงนี้ ซึ่งพิธีตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งพิธีที่สำคัญมากๆ เพราะว่าพิธีตรงนี้เนี่ยที่เห็นลานใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เราจะใช้ในการทำพิธีในการบูชาเทพ บูชาเทวดาพระเคราะห์นะครับ แล้วก็บูชาตรีเทพอย่างที่ตั้งใจไว้ แล้วก็มีพระตรีมูรติด้วย พิธีพวกนี้มีหลายพิธีซ้อนกันเยอะมากเลยครับ แต่ว่าคนที่ได้มาพรุ่งนี้โชคดีมากๆ เพราะอะไรหนึ่งเป็นพิธีใหญ่แล้วก็สำคัญกับดวงทุกคนเลยนะครับ แล้วก็เป็นสิริมงคลเป็นการเบิกทรัพย์ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือในวันพรุ่งนี้เป็นครั้งแรกที่อาจารย์เปิดพิธี แล้วอาจารย์รับคนน้อยที่สุด ปกติหนึ่งพิธีเรารับพันกว่า 2,000 คนนะครับ ประมาณพันกว่า จริงๆ ส่วนมาก 2,000 เนาะ 2,000 กว่าคน แต่ว่าพิธีในวันพรุ่งนี้แค่ 400 คน รับแค่ 400 ทำไมต้อง 400 อาจารย์เนี่ยจะต้องอยากทำพิธีให้ทั่วถึงทุกคนนะครับ มันจะมีการพรมน้ำมนต์ มันจะมีการทำพิธีหลาย ๆ อย่าง อยากให้ทั่วถึงทุกคนมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรับ 400 แล้วก็ให้ทุกคนมีพื้นที่ในการนั่งนะครับ ซึ่งหลังจากพิธีนี้ก็จะมีอีกพิธีหนึ่งก็จะเป็นพิธีไหว้ครู เดี๋ยวอาจารย์บอกอีกทีว่าเมื่อไหร่ แต่ซุ้มตรงนี้นะครับเริ่มจัดแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นที่ประทับขององค์เทพนะครับ ทั้งพระตรีมูรติด้วยนะครับ พระศิวมหาเทพ พระพรหม แล้วก็มีพระวิษณุด้วย แล้วก็รวมถึง จะเป็นที่ประทับของเทวดาพระเคราะห์ทั้ง 9 พระองค์ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ครบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นประรำพิธี แล้วทุกคนก็จะทำพิธีอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมข้าวเตรียมของอะไรให้ครบพร้อม แล้วก็มีเบาะให้ แต่สำหรับคนที่นั่งไม่สะดวกต้องนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยเรามีเก้าอี้ให้เนาะใช่ไหมวายุ มีเก้าอี้ แล้วคนที่มาพรุ่งนี้นะครับ อาจารย์เช่าที่จอดรถไปให้แล้วที่ร่ำรวยโภชนา มีรถรับส่ง นะครับทั้งวันรวมถึงมีอาหารกลางวันที่เป็นอาหารเจให้หนึ่งมื้อ ของที่ใช้ในการทำพิธีเตรียมไว้ให้หมดเลย อันนี้ทำด้วยใจเพราะว่ามันใช้เงินเยอะมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่าอยากให้ทุกคนมาแล้วได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับเพราะคนที่ได้มาพรุ่งนี้โชคดีมาก อันนี้ก็จะเป็นเบาะ ที่นั่งสำหรับทุกคนที่มาในวันพรุ่งนี้นะครับ ตรงนี้นะพรุ่งนี้คนที่มาใส่ชุดสีขาวมา รวมถึง ต้องมาถึงที่นี่ก่อน7โมงเช้าต้องมาถึงก่อน7โมงเช้า ยังไงก็ตามนะครับ อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้มา เพราะพิธีพรุ่งนี้มีหลายอย่าง หลังจากที่อาจารย์กลับมาจากอินเดียนะครับ มีพิธีกรรมหลายอย่างในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ เป็นประโยชน์เป็นมงคลกับทุกคนมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของโชคชะตาดวงชะตาของเรานั่นเองนะครับ พรุ่งนี้7โมงเช้าเจอกันที่บ้านเราจักรพรรดิเทวาลัยนะครับ